นี่จะเกินน้อง สวัสดีครับ ครับวันนี้มาแกงขนุนอีกแล้วครับ แกงขนุนใส่เนื้อหมูกระดูกหมูอ่อนนะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็ เคี่ยวต้มเนื้อหมูให้สุกให้เปื่อยกันนะครับ นี่ครับเนื้อหมูนะครับ เนื้อหมูเราก็ต้ม ให้สุกก่อนนะครับเคี่ยวให้สุกเลยนะครับ โอ้น้ำเดือดพอกๆๆแล้วนะครับ นี่ครับ ปิดฝาไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นขนุนที่เรา เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับขนุนอ่อนนะครับ ขนุนอ่อนขนุนอ่อนนะครับเฮ้เป็นไงครับ ขนุนอ่อน อันนี้เป็นผักชะอมนะครับผักใบชะพูนะครับ นี่เราก็จะใส่แกงขนุนนะครับเนาะ นี่มะเขือเทศก็มีนะครับมะเขือเทศก็มีนะครับ ปลาเค็มปลาทูเค็มนะครับปลาทูเค็มแล้วก็ มาสับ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 ให้ละเอียดกันนะครับ เตรียมมันจะได้กลิ่นหอมเลยนะครับปลาทูนี่เป็นปลาทูเค็มหอมนะครับ แล้วเราใส่แกงเข้าไปนะกลิ่นจะหอมขึ้นมาเลยนะครับ ก่อนนะครับ น้ำนี้เราก็ เกือบ15 นาทีแล้วนะครับเนี่ยนะครับที่เราต้ม เคี่ยวเนื้อหมูกับเครื่องปรุงนะครับที่เราใส่เข้าไปนะครับ โอ้เดือดควักเลยครับ เรามาดูแล้วก็รู้สึกว่าเนื้อหมูเริ่มเปื่อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็ใส่ขนุนนะครับ แล้วก็จะใส่ขนุนที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่ครับ ขนุนขนุน เต็มที่เลยนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็จะปิดฝาหม้อไว้นะครับ จะปิดไว้จนกว่า ขนุนจะสุกนะครับเราก็จะมาพยายามดูบ่อยๆว่าเนื้อขนุนมันสุกหรือยังนะครับ ปั๊บ ปิดไว้ก่อนนะครับ ผักที่เราเตรียมไว้เราก็จะมาเด็ดนะครับ เด็ดเป็น นี่ครับ เด็ดเด็ดเด็ดไว้นะครับ ขนุนสุก ก่อนจะ เสร็จขั้นตอนเราก็จะใส่ผัก โสมกับใบชะพูนี่ลงไปนะครับ นี่ขนาดยังไม่ได้เข้าในหม้อยังกลิ่นหอมเลยนะครับ นี่ครับ น้ำมันเดือดแล้วนะครับเราต้มไปประมาณ10 นาทีแล้วนะครับตอนนี้นะครับนี่เราก็จะใส่มะเขือเทศนะครับ เนื้อหมูก็สุกเนื้อขนุนก็สุกแล้วนะครับ แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะครับ นะครับ เมื่อกี้เราก็ใส่ ปลาเค็มหอมไปแล้วเนาะเราใส่ปลาเค็มหอมไปแล้วนะครับ ใส่มะเขือเทศนะครับปิดฝาก่อนนะครับ พอมะเขือเทศสุกแล้วก็ใส่ผักชะอม ผักชะพูใบชะพูนะครับนี่ขั้นตอนนี้นะครับ นี่หอมเลยโอ้ กลิ่นหอมน่าทานมากแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีนะครับ นี่แหละครับขั้นตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่จะนำไปรับประทานได้แล้วนะครับเนี่ยครับนะโอ้โหกลิ่นหอมมากๆเลยครับเนี่ยดูครับ ขนุนนี่ยัง เปื่อยแล้วนะครับ น่ากินมากนะครับใครหิวก็มาได้เลยนะครับใครอยากจะทำก็ทำได้เลยนะครับแกงขนุนนะครับ นี่ครับ หม้อใหญ่ๆโตๆเลยนะครับ <laughs> นี่ครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับนี่ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ